ไปจ่ายตังค์อ่ะ ถือไว้สองเล่ม อ่ะตามป๊าป๊าไป Cheva มาใส่กระเป๋านี้ก็ได้ลูก อ่ะ เอาใส่เข้าไปค่ะ อ่า ถือไว้หนังสือของหนูเยอะแยะเลย อ่ะ ถือไว้นะคะ ไปรอจ่ายตังค์กับป้าป้าค่ะ
ถ้าอยู่ไหน
ป้าป้าอยู่ในทางนู้นหรือเปล่า ไปดูปากกาหรือเปล่า Where is Baba? ไปหาซิ เจอไหมคะ
ป๊าป๊า
ทางนี้หรอ
ตรงนี้อ่ะ
เออแต่ก็อยู่กับป๊าป๊าแหละ
ตรงนี้มีตังค์ตรงนี้มี
พี่ไว้ก่อนนะถ้างั้น เดี๋ยวมาจ่ายตังค์นะคะ <laughs> อ่า โอเค ฝากพี่ไว้ก่อนเนาะ เอาคืนพี่เลย ครับ เดี๋ยวป๊าป๊ามาจ่ายตังค์ ป๊าไปตามหาป๊าป๊ามานี่มา <laughs> เจอเลยเนี่ย เขาเอาไปฝากพี่แคชเชียร์ไว้เรียบร้อยแล้ว ไปไปจ่ายตังค์ค่ะ ของน้องอยู่ไหนคะ
ไปที่ไปที่ดิธรรมดา
อะไรนะคะ
ไปที่ดิธรรมดา
เออเดี๋ยวไปคิดดูเชื่อว่าไปจ่ายตังค่ะป๊าป๊ามาแล้ว